เบิ่งซอยกันเด้อปากี มาเบิ่งซอยกันเด้อ
ผมกับ กะบ่ตรงครับติดผมกับบ่กล้าติดเองเด้อ
บ่คือความหมายนี่ ว่ามันสิติดยากนี่คือโลโก้ตัวนี้มันมันมันเอียงไหม แต่ว่าโลโก้มันตรงอยู่แต่ว่าคือตัวหนังสือมันเอียงไหมเขาเลยเบิ่งยาก
โอ้
อืม
แต่อันเกียร์น่ะมันเบิ่งบ่ยากดอกคันแชกับกันขากระเดื่องตรงน่ะคือตรง
อัน ก็มาทำอะไรครับวันนี้
มาจอบพี่เบนซ์ครับ
เจาะ
วันนี้เราอยู่กันที่เราอยู่กับเอ่อ เบนซ์สติ๊กเกอร์ทำช็อป
เอา
สนใจสั่งได้ครับ
เอาโลโก้รีโมทแล้วว่าเป็นหลักว่ะ
มา มาติดให้ถึงบ้าน ครับ
ตรงไว้แบบ ตรงยัง เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาสติกเกอร์รีโมทเป็นหลักเขา
ครับ
ตรงบ่ ตรง
ตรง อ่ะ เดี๋ยวรอย นี่ผมสั่งเป็นเซเบียนนะครับราคาไม่ถึงร้อยนี่สนใจสั่งได้
เอ็นเสือเซเบียน เอ็นเสือเซเบียน เอาอีหลีแหละคือเลยแหละเนาะมันใจเซเบียนมันเสร็จนะ
เนี่ย
นี่สวยงาม
โอ้ยลืมให้พี่พัดลมมันอากาศมันเข้าหน่อยๆนี่ อากาศมันเข้าหน่อยๆ
นะไม่เป็นไร มองไม่เห็น
แม่นแนวมีไฟแช็กบ่ซั่น
เรียบร้อย นี่ครับ
ล้นจักหน่อย
ร่นมา
ล้นนิด
เออพอดีชิบหายเลย ใหญ่พอดีแบบว่ามองพื้นที่ขาวๆมันว่างพอดีอะ
ล้นกับบ่ออกดอกแป๊บ
เอาไม่เป็นยัง
แนวบ่เห็นหรอกเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เงียบๆนี่แหละมันมีหม้องเดียวอากาศเขาลืมปิดพัดลมเมื่อกี้
ได้อยู่ครับ ได้ครับ เอาได้สองอันป่ะ
ได้สองอัน
โอ้โหเหลือๆเอาไปตีเซลเลยมัน
ติดรถครับ
สองอันนะครับอันนี้คือไม่ถึงร้อยนี่ได้สองอันนะครับ คุ้ม
ปรับลงมัน ตั้งเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวรอบหน้าเอา โอ ซี เนาะเดี๋ยวสี่หนังขาวสากเอาไหม
จัดครับจัดจัด
ติด โอซี
โอ้ที่เขาติดรถเลย
เออ
ตรงอยู่ดิ
ประมาณนี้แหละครับ
ปิดนะ
มันมันก็
โอ้
พอดี
สวย
มา แล้วก็
โอเค เรียบร้อย เอาดูใบต่อไป ใบนี้จัดเต็ม
ลงลง
สร้างยังเนี่ยนี่ มีอะไรบ้างเนี่ย
มีมีชิวเจียนกับ ซี ดับเบิลยู
โอ้สีขาว
ของขาวนะ
ดีดับเบิลยู
ต้องเช็คก่อนว่าครับมันเป็นมันๆจังเลย
อย่างละสอง
ใส่ผ้าเอาผ้ามาเดี๋ยวเขาเสียให้
น้องก๊อตหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าพี่เบนซ์ให้ราคาพิเศษครับเหลือเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบบาทครับ
โอ้สี่อันเลย
ใช่ครับผม
มันมาแผ่นเดียวไหม มันเป็นแผ่นเดียวมาก มันบ่ได้ใส่พื้นที่หลายนะซึ่งมันเป็นสีขาวพอ
เหลือ
เอามันมีห้อยเคยติดบ่เนี่ย
มันขาดบ่ครับผมแบบนี้มั้ยบ่ขาดนะครับ
ไม่ขาดคันว่าเอาอันยาขี่ยาสูบไปจี้มัน ไอ้ว่ามันหนาดีเด้ไอ้ใส่มาจะโดนล่ะ
ว่าทางไหนอัน ทางไหนอันเทิงๆทางไหนทางหลัง
อันนี้ข้างล่างครับ
ซี เอ็ม ซี ข้างหลังเหรอ
ครับผม
ตัวนี้ข้างหลัง
ครับ
แล้วผมผม ซี เอ็ม ซี ก็ซื้อเป็นไงโอเคปะ
ยังมาไม่ถึงครับ
เอ้า ว่าเป็นสั่งแต่โดนละ
สั่งสองวันที่แล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึงครับ
นะ แล้วผมผมผมกองก็ดีมันมันมันจะมีไอ้ข้างล่างไหม
นะครับ ครับมันยางกันลื่นมันดี
มันมันเป็นยางกันลื่น มันมันมันจะเฉพาะกว่า แต่ว่าอันนี้ก็บ่ลื่นหรอกวะมันหนา บ่ลื่นเด้
หนาดีอยู่เลยครับ
แล้วมันถึงจับฝุ่นเท่านั้นแหละ
เออ
จ้างไปวัดไกล
นี่ตัวจริงเสียงจริง
จับได้จับได้
ผมนึกว่ามันจะหนักกว่านี้เลย
โบนัสได้
บ่หนักเด้เบาๆ
ลองเบิ่งโบนัสได้ เออประมาณนี้แหละ
ไปร้านนี้เคลียร์แน่นอน
ตรงไปแบบ ตรงวะ ประมาณนี้วะ
ตรงนั้น
ตรงไปกัด
เบิ่งเด้อวัด เจ้าของกวาง
จะอะไรครับตรงตรงนะครับ
ตรงแล้ว
ครับผม
อืม
สติ๊กเกอร์ก็ดีอย่างนะเขาอยากเปลี่ยนไล่เขาก็แกะออก
อยากเปลี่ยนแก้วออกแล้ว
คันสกรีนนี่ก็คือ
สกินเนี่ยอยู่ตายตัวเลย
อยู่ สติ๊กเกอร์ดีอย่างเหมือนกัน แจ๋ว
งามขึ้นทันทีเลยกอดเอ้ย
ตัดกับสีดำ
นี่
ให้กลัวหลงหลงอยู่ด้วยครับ
เอา
เดี๋ยวรอบหน้าคิดยี่ห้อไว้เลยเดี๋ยวยี่ห้ออะไร เออนี่สวยฮะ สีดำตัดสวย
เจียวเจียน
แจ๋ว
เจียนทางล่างเลยครับ
สวยป่ะ
มองไหน
เอาคือไอครับทางล่างเลย
นี่บ่ เขาติดเขาติดหมองนี้แต่เขาเขาเดียวหมองนี้
เอาเอาข้างหรือล่าง
อันใดคือกว่ากันเนาะ อันนี้ก็
การที่เอาล่างนี่ก็แก้ ซี เอ็ม ซี ออก
พี่พี่ว่า
แต่แกแผ่นแกนี่ออกมาสิเป็นเอ็นคอไหมครับ มันมันเป็นสกินเอ็นคอติดมากับหนังก็เลยติดแปรไป
อ๋อ
แต่พี่ว่าถ้า
เอาเอาสีก็ได้ครับอันนี้ก็สวยดี พี่เปียว่าไงครับตรงไหนดี
ผมว่าถ้าพี่ถ้าติดเนี่ยมันมันจะมันจะมันจะหนักบนไปไหม ถ้าถ้าถ้ากระจายมาเนี่ยจะพอดีไหม
เดี๋ยว
นะ
ประมาณเนี้ย ไม่รู้นะอันนี้อันนี้คิดว่าเฉย
ข้างล่าง
เออหรือยังไงล่างมันดูห่างไปหรือหรือยังไงแล้วแต่
ของเราของเราเป็นประมาณนี้
แล้วแต่ระยะแล้วแล้วแต่อันนี้
อันนี้ก็โอเคแล้วครับ
อืม
อืมไอ้ไอ้แบบนี้ก็ได้
เก้านาฬิกากับสาม
เออ
ประมาณนี้นะ
นาฬิกา
นะกลางๆว่ะ
นะครับ
โอเค
ผมเบิ่งไว้ก่อนดิ
อ๋ออันนี้ ดี ดับเบิลยู มันเป็นสีขาวแล้วมันเลยแนมแบบ
แม่น
มันต้องแบบ
อนาคตเราสิใส่สีดำอยู่ให้มันให้มันคือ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 ค่อยเตือนหน่อย
ดำขาว
หนังดำมันสิคือค่อยเตือนแต่ก็นี่วะ
พี่เบนซ์คือว่าอันสกรีนของ Y Music นะครับเขาจะรับสกรีนเลย
เออ ออกแบบลายดีๆอ่ะนะสั่งกับพี่วายสั่งกับพี่ไอ้นี่ดีกว่า
ไอ้ชอบ
เออเออเออ
อากาศมันเข้า
กล่องกับบริเซ็ต
โอ้ยเช็ดคักหลาย เช็ดคักหลาย
มาแต่งานโรงเรียนไม่ได้
เจ็ดคักหลายเก่าเลย
แกะออกจากกระเป๋าเลย
เช็ดคักหลายเช็ด เช็ดคักเช็ดคักจนแบบว่า น้ำยาเต็มกองหมดแล้ว
เจ็ดหลานเก่า
โอ้สวยงาม สวยงามสวยงาม มา
ตรงอยู่
อืม
ตรงอยู่
สวยงามสวยงาม
อันว่าสังเกตดีๆว่าหูดอกมันเอียงนิดหน่อยแหละ
หมุนเอาหมุนอันนั้นเอา
หมุนอัน
หมุนนางเอา
หมุนหนาว
ได้อยู่
เออคันหมุนหนามันสิพอดีเด้ ก่อน
ครับ
แม่น
ส่งงาน เบนซ์สติ๊กเกอร์ครับช่อง ติดถึงที่ครับผม
เราสร้างเราว่าอากาศมันเข้าแต่ของห้องนี่เต็มเลยเด้ ตัวอยู่เฮียนเนาะ
สงสัยขี่รถมาตากแดด กาดเข้า
มันสิเป็นตุ่มเป็นตุ่มดอกแต่ว่ามันบ่เอาเอาบ่ บ่บ่ซีเรียสมันก็บ่อันนี้ดอก บ่เห็นดอก ผมมีคนมายืนเบิ่งกันแล้วกันนะ